สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ อุ้ยอยากกินป๊อปคอร์น
แม่ของเมื่อคืนก็กินยากของหนูไป
เอาความจริงไหม ฮักแพงข้าวจี่อ่ะ
ทำไมคะ
ข้าวจี่อ่ะพี่ไม่เคยกินเลยนะ พี่มาอยู่หมอลำนี่พี่เคยเพิ่งเคยกิน
อร่อยไหม
ก็แรกๆก็กินแบบยีๆแต่นานๆไปก็กินก็อร่อย คนไม่เคยกินอ่ะ แต่พอกินนานๆไปปุ๊บก็อร่อย แต่เราไม่สามารถกินหลังเวทีได้ เพราะว่าหลังเวทีห้ามกินไข่ ได้กินเฉพาะไอ้ข้าวจี่แบบไม่ใส่ไข่
เอาพัดลมออกไปอีกแล้วนั่น
อ้าวไม่มีละ เออไม่มีเลย
นัมเบอร์ 025นะครับโอ้สีสวยครับสีสวย
อุ้ยน่าอร่อย
พัดลมพัดลมจักบาทอาจารย์ห้อง
จะเอาแบบ
พัดลมจักบาทเนี่ย
ไปจ้ำแก้วหรือว่าสิเอาผสมเลย
ช่วงนี้
แล้วแต่มาข้าวแพงกินอ่ะ
พบค่ำแล้วอาทิตย์ก็อัสดง
แต่อยู่นี่
เอาแบบนี้ก็ได้มั้ง
ลับขอบฟ้า
อันนั้นฝรั่งนะ
ทางลูกลอยการกุศลกำลังเกิดรางวัลใหญ่ก็กำลังออก
มะม่วง
เราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้มา
เอา
กราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
เริ่มทยอยออกเรื่อยๆแล้วตอนนี้
ในวิหารลานธรรมแห่งนี้นะครับเป็นบุญ
เท่าไหร่ครับ 20
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านก็มี ตักบาตรพระประจำวันเกิดด้านบนวิหารนะครับเราก็ร่วมบุญ เรียกว่าทำบุญเสริมบุญประจำวันเกิดนะครับตักบาตรพระอรหันต์108นะครับ หรือจะ
พี่ออเดอร์ก่อนหนูเลย
ฮะ
พี่ออเดอร์ก่อนหนูเลย
เสี่ยงโชคเรียกว่าเสี่ยงดวงดูไพ่ยิปซีนะครับเราก็เรียนเชิญได้เลยเรียนเชิญครับคุณพี่ครับกราบพระขอพร
อะไรเหรอ
นะครับด้านในเลยนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นเงินแผ่นทอง
หวานไหม
ด้านในเลยนะครับแม่เจ้าหน้าที่นะครับ รอต้อนรับรอคณะสายบุญนะครับที่มาร่วม บางท่านก็มาชมมาหมอลำบางท่านก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ขอต้อนรับ
วันนี้มาทำบุญก่อน เล่นนะฮะ
ทุกสายบุญสายกุศลทุกท่านที่มาร่วมบุญนะครับ
ลองเลยเพราะว่าหนูไม่มีเงินสด
ครับตอนนี้ก็มี
หลวง
ฮะ
พ่อแม่พี่น้องของ
พ่อใหญ่
เพราะว่าหนูไม่มีเงินสด
เขาทยอยเรื่อยๆ
เอาเนี่ยของพี่ก่อนเนี่ย
ตลาดโพแห่งนี้ เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ประจำวัดแจ้งตลาดโพ ลูกหลานพ่อใหญ่แม่ใหญ่เกิดมาก็เห็นเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พาตั้งใจทำมากราบมาไหว้บูชา
ข้างในพระอะไรครับแม่ ข้างในพระอะไรครับพระหลวงพ่ออะไรครับข้างใน
นะครับขอพรมาตลอด
ข้างในหลวงพ่ออะไรครับ
วันนี้ทางวัดเราเปิดโอกาสให้ปิดทองหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ให้สวยให้งามเหลืองอลามเป็นองค์
หลวงพ่อใหญ่ ไปไหว้หลวงพ่อใหญ่กันนะฮะ
เรามีโอกาสก็มาร่วมบุญด้วยกันเรียกว่าทำบุญ
วัด
ก่อบุญเดิมเสริมบุญต่อ มาก่อบุญเพิ่มบารมี
ครับตอนนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับทยอยมานะครับโอ้นะครับ
นะครับ ที่วัดแจ้งตลาดโพ ใครจะทำบุญถวายสังฆทานลงทานเท่าไหร่
ปกติเวลาไปงานแดนเซอร์อะมีเวลาแบบไปทำบุญแบบนี้ป่ะ เอาความ
นี่
อ๋อ
เพราะว่าปกติอะวันพระหรือว่าเป็นวันอะไรเนี่ยบ้านหนูอะหนูเป็นคนที่จะชอบไปวัดไง
อ๋อ อ๋อ
คือยายหนูอะพาไปตั้งแต่เด็กๆเลย
เอาอันนี้ถามในฐานะคนพุทธอันนี้หลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไร ฮะไม่ใช่ หลวงพ่อโตพรหมรังสี อืม
ก็หนูไม่รู้หนูไม่เคยเห็นหน้าเพิ่น
อ๋อ
แต่หนูอะเคยแขวนพระ
อ๋ออ่ะไหว้พระก่อน
แขวน หนูต้องเอาธูปไป
ไม่ไหว้ได้เลยเขาไม่จุดธูปไหว้แล้วอันเนี่ยสวดตามนี้ก็ได้หรือว่าไหว้อรหังสัมมาก็ได้ หันหน้ามาก่อนดิหันหน้ามาใส่ลูกก่อนหันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ย
เราต้องมาตรงนี้ไง
หันหน้าไม่ใช่หันหน้ามาพนมมือหันหน้ามาพนมมือ โอเค หนึ่งสองสาม โอเค นี่พี่ถามเลยหน่อย
อะไรคะ
ความหมายของการปิดทองหลังพระคืออะไร ความหมายของปิดทองหลังพระคืออะไร รู้ไหม เปรียบเสมือนกับว่าเวลา
รู้ตรงหัวใจ
เปรียบเสมือนว่า เป็นเวลาเราจะทำอะไรงานอะไรที่สำเร็จอะที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลาเราจะทำงานอะไรอ่ะคนส่วนใหญ่น่ะนะมักจะทำงานแบบข้างหน้าอย่างเดียว ใช่ไหมทำงานไปให้คนอื่นเห็น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้างานจะสำเร็จไปไม่ได้ก็ต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่มีใครเห็น นี่แหละคือความหมายของการปิดทองหลังพระ เข้าใจยัง ไปตีฆ้องหน่อยจะได้ดังๆ ปังๆ
ต้องตีดังๆไม่ดัง
พอประมาณ
แล้ว หนูให้ทายว่าหนูเกิดวันอะไรคะ ตอบได้ครั้งเดียวเท่านั้นหนึ่งสองสาม ถ้าตอบได้พี่ออสได้บุญเยอะมาก
วันอาทิตย์ วันอะไร วันอะไร วันอะไร
ให้ได้หนึ่งวันหนึ่งสองสาม
อังคาร
อีกหนึ่งครั้ง
จันทร์
พี่ออสค่ะไม่พูดด้วยแล้ว
ใครจะไปรู้อะ วันพุธ พฤหัส
ใช่หนูเกิด
อ๋อเออใช่ใช่ เคยคุยกันอยู่ วันครู
เดี๋ยวหนูทำบุญไปฝาก ทุกคนด้วยฝากทุกคนที่ติดตามพี่ออส
สุดท้ายครับเฮงเฮงรวยๆปังปังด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 ัง เพียง
แม่กัน
ห้อยก็ได้ไหมห้อยตรงเนี้ย ไม่ใช่ห้อยป่ะ เอาไปวางไว้ตรงนี้ก็ได้เนอะ โอเค วันนี้เราก็นำบุญมาฝาก FC ทุกๆคนแล้วนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ